ไป อะไรไม่อีกหลาย เทปอ่ะ
มีหลายไม่เยอะไม่ตอนนี้ไม่ทัน
เอาเดี๋ยว
พี่เติมกันพี่บอก
กลับรถไม่ได้ว่ะ
นี่เหรอปลาเรื่องหรือปลาเกี้ยว
นั่นแหละเออฟ้าเขียว
โอ้โห ปลาเรื่อง ของพี่มันเติมทางไหนหมดเดี๋ยว นี่แป๊บ เอ้ยโทรศัพท์ใครอะ นี่เท้ากัน
บังไหม
ไม่บังคนไทยทั้งหมดแหละไม่มีบังนะฮะแล้วก็มีแขกพูดเลย
พอ
พอแล้วเหรอ
เอ้ยแล้วมันจะ ยังไม่เต็มเลยน่ะ
<laughs>
ได้ได้
ลองก่อนลองก่อน
เอาแล้วไม่วิ่งมาทางนี้อ่ะ
ไหนอะ
ข้ามน้ำเนี่ย
ลุยน้ำเลยเหรอ เอาให้แห้งก่อนสิ
เที่ยวแรกเที่ยวแรก
อ้าว
พี่ถอยรถไปอีกครับไม่โครอ่ะ มันเอียงครับเดี๋ยวมันน้ำมันมันไม่ดูดครับ นั่นแหละนั่นแหละถึงไหม เดี๋ยวปิดฝาให้
โอ้ ยไว้ช่างเอาไว้เอาไว้
ปิดฝาให้ปิดฝาให้ โอ้ยังไม่ได้เอารถออกมาเลยอ่ะเล่นกันแล้วอ่ะ
รถอะไรอ่ะ
นี่ไงรถยังไม่หมดเลยเอามาก่อนค่ะ
อ๋อ
ยกไม่โคหน่อย
ช่วยด้วยช่วยช่วยช่างขายยก
แวบ ต่อไปต่อ โอ้โห ทางครับ
ทางนี้ก็ได้เดี๋ยวเดินไปก็ได้
หักหักเลย
แข่งก็ไม่ได้ล้าง
บอกแล้วรถเยอะเนี่ยแหละเวลามันทนแนนเนี่ยก็ปวดหัวเลย พี่พยายามเล่นรถแบบ อย่าพังเลยจะพังไม่มีเวลานั่งซ่อม วันละพังรถไม่ยังสร้างไม่เสร็จเลยอีกไล่คันเลย อย่าพังเลยอย่าพังเลย
มาเดี๋ยวดูนะช่างหาจะวิ่งผ่านน้ำให้ดู
ได้ ไว้ผมก็วิ่งได้แต่ใจเย็นดิ ถ้าวิ่งให้ดู
ต้องควรแล้วนะมันไม่
รถบางส่วนแม่งยาวไปว่ะ
ยากกว่านี้
ช่าง ช่างถอยรถให้ผมอีกหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว เอารถอะไรมาเล่น
อ๋อ
โอ้ยลืมเอาขาตั้งขึ้น
อ้าวโคตร อ้าวไม่ทำตรงโน้นหรอมาทำตรงนี้หรอ
เฮ้ยเทตรงนู้น
นู่นน่ะ
ที่ไหนอะ
สั้นนู่นน่ะกำแพงแดงๆ
ยังไม่ได้เคลียร์อะไรเล่นกันแล้วอ่ะ
นู่นเลยนะ
<laughs> นู่นตรงโน้นเพราะว่าอันนี้ไงจะได้ทำถนนมาชนกัน
ตรงไหนอะ
นู่นน่ะเดี๋ยวเย็นก็จะได้มีรถบดไปบด
นู่นใช่ปะ
นู่นน่ะที่เป็นสั้นกำแพงแดงๆนั่นน่ะ
อ๋อ
ต่อไปเรื่อยต่อไป
ไปเอา
ถอยอ๋อถอยไปนู่นเลยใช่ปะ
เรื่อยเดี๋ยวจะมีรถดันไปเออนั่นแหละ
เอารั้วออกไปก่อน
ไม่รู้ไงไม่รู้แนว
อ้าว
โอ้โหดูยกดิ
เราจะเย็นรถพี่รถพี่
ยกอย่างนั้นเลยเหรอ
ต้องหิ้ว มันต้องหิ้วอ่ะ
โอเค
จะได้เล่นยังรถพี่อ่ะ
ได้แล้วพ้นน้ำได้ละ
ให้ผมเอาคนขับไปไว้ไหนวะ
โอ้ หมดไปเกือบนาที
พี่ตู่ถ่ายแมคโครพี่พี่ตู่ไม่มาถ่ายตรงนี้เหรอใกล้กว่าไหม มองก็มองใกล้กว่า อันเลย
พี่ซูม
ซูมไหม
ซูม
อ๋อ
อะไรอ่ะ อ๋อคนขับหายเอาไปตกปลาแล้วโอ้
ไอรอนแมนอ่ะ อ๋อ
ไปนอนซะลบเป็นลมอยู่กลางแดด
ผมก็ว่าคนขับไม่ได้